พระแม่ อวยชัยให้เจ้าภาพหญิงชายนั้นมีสุขเอ่ย พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อพระแม่ประทับอยู่แล้ว ขอพระแม่จงเปิดผืนพระธรณีณบ้านเลขที่ 39/13 ให้เราเทพเทวา เราพญานาคาพญานาคินีเสด็จมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ประจำปี 67 ณ อาสมบรมครูปู่ฤาษีนารอดบันดาลทรัพย์ด้วยเถิดณพระเจ้าค่ะ ขอพระแม่ อวยพร สำเร็จสม ให้พิรมชื่นสุข มีทรัพย์สินมาก ขอแม่อวยชัยให้เจ้าภาพหญิงชายนั้นมีสุขเอ่ย ปีพาดบรรเลงเพลงโคมเทียน
พระศิวสุนทราเสด็จมาช่วยคลายลำเค็ญ ผ่านความยากเข็ญเช้าเย็นแม่คอยคุ้มภัย ลูกจึงจัดการบูชาพิธีวอนไหว้ แม่จงเมตตาได้ไหม จะขอเทิดไว้ บูชา ข้านี้นับถือแม่คือที่รักของเรา ทุ่มใจคำเช้า ธรณีเจ้าผู้งามล้ำค่า ดวงพักผ่องใส เหมือนดังดุจแสงจันทรา ผิวผ่องดังทองฉาบทา กายาช่างดูงามเงา กราบเชิญเจ้าพระแม่ธ รณี พื้นแผ่นดินนี้ เป็นสีสุขทุกค่ำเช้า แม่ไม่เคยทิ้ง มันเป็นเรื่องจริงหนอ เรา ระลึกถึงคุณแม่เจ้า ได้เล่าจะมา เทียมได้ ลูกมากราบลง จำนงมันคงใจมัน แม่ธรณีของฉัน ประทับยังสถานเทิดไว้ กราบไหว้ วันทาแม่จ๋าเสด็จมาเร็วไว ลูกจะบวงสรวงถวายไม่ใจนบไหว้ วันทา กราบเชิญเจ้าพระแม่ ธรณี พื้นแผ่นดินนี้ เป็นสีสุขทุกค่ำเช้า แม่ไม่เคยทิ้ง มันเป็นเรื่องจริงหนอเรา ระลึกถึงคุณแม่เจ้า ได้เล่าจะมา เทียมได้ ลูกมากราบลง จำนงมันคงใจมัน แม่ธรณีของฉัน ประทับยังสถานเทิดไว้ กราบไหว้ วันทา แม่จ๋าเสด็จมาเร็วไว ลูกจะบวงสรวงถวายไม่ใจ นบไหว้ วันทา
ขอบุญญาบารมีองค์พระวสุนทราเทวีพระแม่เจ้า ทรงได้เปิดและเบิกทางตัสสะเกสีสโตยถาคงคาโสกังสวัตติข้าแต่พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง ขอความสุขความเจริญความมั่งคั่งจงบังเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ในพิธีกรรมไหว้ครูประจำปี สืบไปได้เถิดพระเจ้าข้า ตระนิมิต การบัดนี้ กราบทูลเชิญนายช่างใหญ่แห่งสวงสวรรค์ที่ พระบุตรผู้ดลบันดาลทุกสิ่งอัน ขอเชิญองค์พระวิษณุกรรมผู้รู้ เรื่องงานการโยธา ที่โปรดเสด็จลงมาเนรมิตสร้างโรงราชพิธีให้เยาวดี36ห้อง เป็นเรือนแก้วงามวิจิตรโอฬารตะการตาอันการต่อไปข้าพระเจ้าจะสักการะ ต่อทวยไทยเทวดา ผู้มีสมาธิฐิ ข้าพเจ้าจะได้ขอสักการะต่อองค์พระอิศวรจอมโลกา จะได้เสด็จมาประทับเป็นประธานบัลลังก์นั้นก็สร้างเด่นดังงานคอยรับอยู่เป็นมั่นคงวิมานแก้วถัดไปดำรงต้อนรับเทพยดาเจ้า ทุกระดับชั้นจะมาประชุมกันณที่นี้อย่างเนืองแน่น ขอพระองค์ท่าน จงเนรมิตแผ่นศิลาเป็นลานโรงมหรสพ เพื่อเหล่าเทพยดาเทพบุตรนางฟ้า จะได้เสด็จมาประชุม กันณเรือนรับรองหลังนี้ โอ้ นิมิตังศิลปนามังโยธาวิเศษตังปฏิกรรมนามังพระวันตุโนอากาชยะอากาชิอิเกอิเกชามะมะปะมาวันทามิประสิทธิเม ข้าแต่องค์พระวิษณุกรรมเจ้า ข้าแต่ครูพระเวชรุกัน พระนางนิลบรรพต ขอเทวดาผู้เป็นในช่างทุกหมู่ จงปกกีดเมตตาแก่ปวงข้าพระเจ้า ถือโอกาสสำคัญนี้อัญเชิญท่าน เสด็จมาสร้างโรงราชพิธีเพื่อน้อมรับเหล่าไทยเทวดา ทุกๆพระองค์ จะเสด็จมาประชุมคณะ โรงรับรอง หลังนี้สืบไป